ถ้าบ้านที่คุณอยู่ อาคารที่คุณทำงาน มีรอยร้าว งั้นเรามาเปิดรอยร้าวและเปลี่ยนอาคารสีเหลืองให้เป็นสีเขียวไปกับผู้เชี่ยวชาญตัวจริง ที่จะพาคุณลุยทุกจุดร้าว ตรวจจริง ซ่อมจริงในงบประมาณที่จับต้องได้จริง ให้คุณเข้าใจ ร้าวไหนรอด ร้าวไหนต้องรีบซ่อม The Crack Hunter หน่วยล่ารอยร้าว สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ The Crack Hunter หน่วยล่ารอยร้าวอีกเช่นเคยนะครับ อี พี นี้พิเศษไม่แพ้กันนะครับ ดูจากด้านหลังของปาร์คเลยนะฮะ ตึกนี้นะครับเป็นตึกที่สร้างมาแล้วหลายสิบปีครับ แต่หลังจากที่เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวขึ้นมานะฮะ แน่นอนครับรอยแตกรอยร้าวต่างๆ ก็ได้เกิดขึ้นมากขึ้นนะฮะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าถึงเวลาบอกลา หรือว่าจะกู้กลับมาดี เดี๋ยวเราไปสำรวจกันเลยครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีน้องๆด้วยครับ
สวัสดีครับป้าครับ
อ่าสวัสดีครับพี่ปาร์ค
ทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
อ๋อพอดีมาตรวจสอบสภาพของเสาหลังจากแผ่นดินไหวนะครับผมสภาพก็เอ่ออย่างที่เห็นนะครับแต่ว่าตัวอาคารก็ยังอยู่ได้ครับ
ทาง Crack Hunter ของเราทั้งสามคนครับน้องเอ็มน้องออยน้องลิลลี่เนี่ยตามเราหลาย
ครับ
episode นะครับพา
ถูกต้องครับ
จนกระทั่งตอนนี้ครับน้องเขาเริ่มรู้แล้วครับว่าเวลาไปสำรวจโครงสร้างเนี่ยจะต้องดูอะไรบ้างอย่างโครงสร้างเนี่ยครับเหมือนที่พาร์คบอกเลยเป็นอาคารเก่า สี่สิบปีขึ้นอาคารเนี่ยมีความชื้นเข้าโครงสร้างนะครับแล้วก็เจ้าของอาคารก็ไม่ได้ทราบมาก่อนจนกระทั่งเกิดแผ่นดินไหวครับมันก็มีรอยร้าวเกิดขึ้น
อืม ครับ
นะครับแล้วรอยร้าวที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็ได้รับรายงานมาจากทางเจ้าของอาคารให้เข้ามาช่วยดูครับ เหล็กเสริมเนี่ยขึ้นสนิมเต็มเลยที่สำคัญครับเนื้อคอนกรีตเนี่ยหายไปส่วนหนึ่งด้วยเพราะว่าเหล็กเสริมเนี่ยเริ่มลุ่ยออกใช่ไหมครับ
ครับ
คอนกรีตที่ติดกับเหล็กเสริมเนี่ยเวลามันเหล็กเสริมลุ่ยออกเนี่ยมันก็จะถูกกระเทาะหลุดออกมาตามด้วยครับฉะนั้นพื้นที่หน้าตัดเสาถูกลดลงไปอย่างชัดเจนครับพัก
แต่ว่าน่าเป็นห่วงถือว่าอาการน่าเป็นห่วง
น่าเป็นห่วงจะต้องซ่อมครับ
แสดงว่าตอนนี้เหมือนเสาเรามันก็เหมือนเริ่มแหว่งไป
ใช่ครับ
แล้วก็กำลังกดรับน้ำหนักที่เท่าเดิม
ที่เท่าเดิมแต่พื้นที่หน้าตัดน้อยลงครับ
น่าเป็นห่วงครับ แน่นอนครับวันนี้พวกเราก็จะมานี่แหละครับ เก็บรอยแตกรอยร้าวต่างๆ เดี๋ยวเรายังมีจุดอื่นที่น่าเป็นห่วงอีกไหมครับในตึกนี้
ข้างๆนี่เลยครับ
ไอ้ตรง texture ของเหล็กเสริมครับที่เราจับแบบลักษณะเหมือนเสี้ยนไม้เลย
ใช่ใช่ใช่
รูปๆเนี่ยแทบจะหลุดออกมาเป็นแผ่นๆเลยเกิดจากการที่เหล็กได้รับความชื้นแล้วก็มันเกิดสนิมขึ้นสนิมก็จะลอกนะครับผิวของเหล็กออกครับ
ก็คือเหมือนกัดกินเหล็กให้เสื่อมลงเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับเป็นมะเร็งในโครงสร้างเลยครับเพราะเป็นสิ่งที่ซ่อนอยู่แล้วเราไม่รู้นะครับมันโผล่มาอีกทีตอนที่มันเริ่มเสียหายหนักแล้วครับ
แล้วอย่างฝั่งนี้ครับที่รอยตัดกลางขึ้นมาเลย อันนี้ถือว่าเป็นกระทบโครงสร้างหลักไหมฮะอันนี้
อ่า อันนี้ครับเป็นรอยตัดกลางนะครับที่อยู่ใน กำแพงเห็นไหมฮะเคาะ
อ่าอันนี้ไม่ใช่โครงสร้างหลัก
เห็นไหม อันนี้ไม่ใช่โครงสร้างเพราะว่าตัวเสาเดิมเนี่ยมันมีการโยออก
ครับ
ตอนที่มีแผ่นดินไหวแล้วก็ถูกสะบัดใช่ไหมครับฉะนั้นรอยแยกตรงนี้ครับมันจะเป็นรอยแยกที่เกิดจากการแรงแผ่นดินไหวแล้วก็อยู่ในรอยแยกของกำแพงที่เป็นกำแพงก่อครับพัก ในอาคารเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูว่านอกจากเสานะครับในอาคารเก่าจำได้ไหมครับที่เราเคยคุยกันว่ามันจะต้องมีคานเอ็นนะครับ
อ่า ครับ
มีมีเสาเอ็นมีคานทับหลังต่างๆเหล่านี้เนี่ยครับเมื่อได้รับความเสียหายเนี่ยจะเป็นในลักษณะไหนครับพัก
โอเคเดี๋ยวอาจารย์จะพาไปดูเลยใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวเราพาไปดูกันครับ
ไปเลยครับ ตรงนี้ที่แหว่งหายไปนี่คือถูกสนิมกินจนหมดหรือเปล่าคะอาจารย์อันนี้
ครับ ถูกต้องเลยครับพัก
โอ้อันนี้คือถูกสนิมกินจนหมดแล้วนะฮะ
ใช่เลยครับ
ตอนนี้คานตรงนี้กำลังรับน้ำหนักจากหน้าต่างตรงนี้อยู่ถูกไหมฮะ
ใช่ครับเพราะความโชคดีของเขานะครับคือเขารับน้ำหนักแค่หน้าต่างนะครับซึ่งกำลังรับแรงของคานทับหลังตรงนี้จะเหลืออยู่แค่คอนกรีตเท่านั้นเองเหล็กเสริมไม่ได้ทำหน้าที่อะไรแล้วเพราะเหล็กเสริมหมดสภาพไปเรียบร้อยแล้วครับ
อ่า
รอยสนิมที่แบบเห็นแล้วดูน่ากลัวค่ะ แต่ว่าจริง
ครับ
ๆ แล้วมันไม่ใช่ส่วนที่รับแรง จริง ๆ ก็ไม่ต้องกลัวมากค่ะ แล้วก็ให้ช่างรีบเข้ามาซ่อมค่ะ
พอเราเห็นไม่ต้องตื่นตระหนกรีบแจ้งวิศวกรให้เข้ามาดูแลและแก้ไขอย่างเร่งด่วนถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
คือชิ้นส่วนตรงนี้ครับ
ครับ
ความโชคดีอย่างหนึ่งคือว่ามันไม่ได้รับน้ำหนักโครงสร้างอื่นเลยนอกจาก
อ่า
หน้าต่าง
หน้าต่างอย่างเดียว
ทั้งหมดนี้ใช่ไหมครับแล้วก็มีหน้าที่แค่เอาไว้ค้ำเสาเท่านั้นเอง
ครับ
ฉะนั้นความอันตรายของมันเนี่ยครับยังไม่ได้น่ากลัวนะครับเหมือนที่ลิลลี่บอกนะครับแต่ว่าควรจะต้องรีบซ่อมครับ เพราะว่าความชื้นนะครับมันกินเข้าไปในเหล็กเสริมค่อนข้างที่จะมากแล้วแล้วเราเชื่อว่านะครับถ้าเราเปิดออกหมดเนี่ยคานที่เป็นคานทับหลังทั้งเส้นเนี่ยครับจะเป็นคานที่มีสนิมเกาะเหล็กเสริมทั้งหมดเลยถ้าไม่รีบซ่อมนะครับมันจะเริ่มลามครับเหมือนกับหลายๆเคสที่เราเจอใน อี พี นี้นะครับที่เห็นว่าเสาเนี่ยตรงโคนเสาเหล็กเสริมเนี่ยมีสนิมเกาะแล้ว
ครับ ครับ
นะครับแล้วคอนกรีตที่หุ้มเขาเนี่ยมันกระเทาะออกหมดแล้วเนี่ยอันนั้นเป็นสัญญาณที่ฟ้องชัดเจนเลยครับว่าเหล็กเสริมไม่สามารถทำงานได้ดีตามปกติกรณีนี้ครับวิศวกรก็จะแนะนำครับว่าเจ้าของอาคารต้องรีบทำการซ่อมแซมโดยด่วนครับ
และนี่นะครับจะเป็นส่วนทางเชื่อมระหว่างอาคารหนึ่งและอาคารสองนะครับ โดยเราใช้ตัวสะพานเหล็กนะครับในการเชื่อมไปนะครับ จากที่เราสำรวจนะครับ จะมีจุดบริเวณที่เกิดการแคลกขึ้นอยู่ตรงบริเวณนี้ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่น้องออยแล้วก็ทีม The Crack Hunter ของเราสำรวจเจอถูกไหมฮะ
ใช่ครับ บริเวณตรงนี้นะครับจะเป็นบริเวณจุดเชื่อมต่อของตัวสะพานครับ จะเห็นได้ว่าบริเวณนี้ครับเกิดการแคลกที่เด่นชัดมากครับ
ผมเชื่อว่านะครับในผู้ชมหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีประสบการณ์เกี่ยวกับที่เป็นเจ้าของอาคารเก่า อาคาร สามสิบ ปี สี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับ สิ่งที่เราจะต้องคอยระวังมากที่สุดนะครับ คือหนึ่งครับ คือโครงสร้างที่อยู่ในเสาในคานที่เป็นเหล็กเสริมนะครับ อาจจะมีการเสื่อมสภาพที่เกิดจากสนิมครับกรณีเหมือนที่ทาง Hunter Oil หรือว่าน้องออยเนี่ยได้เล่าให้ฟังนะครับ ในส่วนของทางเชื่อมสะพานที่ใช้โครงสร้างเหล็กนะครับ มันมีสนิมอยู่ข้างในและเมื่อเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยรอยสนิมพวกนี้ครับมันก็โผล่ออกมาให้เราเห็นผ่านจากการเคลื่อนของตึกนะครับแล้วก็ทำให้เกิดรอยแยกรอยแตกรอยร้าวอย่างที่เห็นนี่แหละครับ แต่ข้อดีของอาคารเก่าอย่างหนึ่งครับ คือเราจะสามารถสังเกตโครงสร้างหลักไม่ยากนะครับ
อืมครับ
อาจจะดูในลักษณะว่าตำแหน่งเสาอยู่ไหนตำแหน่งคานอยู่ไหนนะครับ ใช้เทคนิคถ้าไม่มีแบบนะครับ วิธีเคาะเบาๆก็สามารถช่วยที่จะบอกได้ว่าโครงสร้างส่วนไหนเป็นโครงสร้างเสากับคานนะครับ
ครับ
โครงสร้างส่วนไหนเป็นกำแพงที่เกิดจากการก่อโดยการขึ้นรูปของอิฐครับ
และแน่นอนครับวันนี้ก็เราก็ได้รวบรวมรอยแตกรอยร้าวแคร็กต่างๆ ปัญหาต่างๆ เดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์กันครับ แล้วก็เจาะลึกถึงวิธีการแก้ไขปรับปรุงยังไงได้บ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับทุกคน
เป็นปัญหาแต่อันนี้ครับถึงขั้นสนิมกินเหล็กหมดเลยครับ อาจารย์แนะนำว่าต้องเคลียร์พื้นผิวยังไงครับ และคอนกรีตจะดูว่าดีหรือไม่ดีดูยังไงครับ
ที่เป็นสนิมเนี่ยมันมากเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ๋อฝั่งนี้เห็นชัดเจนเลยนะครับ
อันนี้ชัดเจนเลยครับ
ไม่งั้นซ่อมไปแล้วมันก็ล้างดึงอีกทีมันก็แตกอีก
ก็มีโอกาสที่เสานี้จะใหญ่ขึ้น
The Crack Hunter หน่วยล่ารอยร้าว